พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
อาจารย์ให้พี่สาวของหนู
ตกใจหน้าแล้วครับผม
เวลาเหลือน้อยแล้วลุกขึ้นโยกด้วยกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเพื่อนเอ้ย
เยี่ยวไอ้จ้ะ
โยกไว้ดม เฮ้ยจ้า
เชื่อเชื่อ
โยกไว้ไอ้ดม
น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วดิแล้วดิแถมน้องยังเก๋บ่เคยจริงจังกับใคร เป็นคนมักมวนผู้ใดมาส่วนกับไป สอหล่อลายใจ ให้จะไปบายบ่ตี สิเท่าไปนาคิดไปคิดมาบ่แม่นแนวเห็นอายมาแอลเซลลินเซมวนหรืออีดี มอไซค์เมื่อทุ่งในห้องกับเมสำเน ถามอายอีหลี
มีไส้ด้วย
สิว่าได้ อายสิสีสีน้องบ่แม่นของไม่แต่ก็พอสิได้อยู่เนาะอายสีสีสีตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอสิกะลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา
เดี๋ยวนะอีเดนเตอร์ขวามือเป็นไรฮะเห็นผู้ชายเยี่ยวไม่ได้เหรอละลิกละลีเลยครับผม
เฮ้ย
มองหน้าเวทีเดี๋ยว
น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเดแล้วเด ซึ่งล่างทั้งเพทั้งแน่ก็แข็งซ้ำ ถ้าไอ้น้องก็ให้ไอ้เฝ้าบอกมาบ่อยากเป็นภาระ ของชีวิตอา
โยกไว้จ้ะ
ยสิเท่าไปนาคิดไปคิดมาบ่เป็นแนวเห็นอายมาแอลเซลเดเซมวนหรืออีดี
สวัสดีผู้จัดการเซเว่นด้วยกันนะฮะ
เซลฟี่ครับผม
มาใส่เมื่อทุ่งน้องก็มี
คุณพี่หน้าผมตรงนี้นะฮะ
สำเร็ จ
อันนี้หน้านะฮะอย่าไปมองต่ำนะ
ถามอายอีหลี สิว่าได้ อายสีสีสีน้องบ่แม่นของไม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้องอายสีสีสีตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอสิกะลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา สีน้องบ่แม่นของไม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้องอายสีสีสีตีน้องบ่
ลุกแล้วคุณพี่ลุกแล้ว
น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอสิกะลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา
โยกไว้น้องบัวเต็มที่เลยแล้วกันนะ
ตอนแรกก็แบตเตอรี่เต็มอยู่พี่ เริ่มปวดขาแล้ว ไอ้สีสีสีน้องบ่แม่นของไม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้อง ไอ้สี
สุดยอดคุณน้อง
สีสีที่น้องบ่น้องสีเฮ็ดทุกอย่างว่าแต่ไอ้ขอสิบ่ลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา
เฮ้ย
ไอ้สี ไอ้สี ไอ้สี
เฮ้
เออ ไอ้สี ไอ้สี
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันนะคุณน้อง
ยังเหลืออีกคนหนึ่ง
สิสวัสดิ์หาผมใส่กันด้วย ใจเย็นพี่แจ๊ด
เยี่ยม
เว้ย
เยี่ยมไว้เพื่อนเลย
อนุญาตให้ใช้อุปกรณ์เสริม เป็นเขาทางเหนือ เมานะฮะยังคืน พากันอยู่เวิร์นบุญ เที่ยวจับแต่มือนักร้องอันซุ่มสดๆมีบ่ หล่อๆแบบไรเจ้าของ คันมีสิได้ขอเจ้า ดอกยังสดเด้อ เอาแฟนเขาทางนั้น นั่นนั่นนั่นนะกะแมน พูดพูดพูด กะแมน พอแต่พวกเขาอยู่เมื่อ
พี่ขอโทษ
บ่มีเนบ่ ผู้เบา อยากได้น้ำเขาเต็มที แต่ละบ่มีอีหลี อีหยังสิเกิดก็เชิญ คันผู้เบาขาดแคลนน้องแฟนเขาก็ได้พอเป็นยากะใช้พอได้แค่ค่าแก้คืนผู้เบาขาดแคลนน้องแฟนเขาก็ได้ ว่าแฟนผู้ใดอยากเกิดเกิดความเป็นทางพูนกับแม่ทางนั้นก็แม่นแฟนเพิ่นที่จุดจุดจุดแฟนเพิ่นตะบอตะบอน้อง
ว่าไง
แฟนเขาทางนั้น คนอยู่บ้านห่วงบ่แจโอ้ยขอบอกก่อนนะคะ
เอวดีเถอะเนอะ
พอได้มายั่วโยนเยา
สุดยอดนะแม่เนาะ
โสดๆมันขาดแคลน
ลูกสี่
ก็เลยซาเล่นแฟนเขา พอได้หยอกเล่นยามเหงา ให้บอกผู้เบามันขาดแคลน
เฮ้ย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  เรียกว่า เชื่อ
เล่นกีตาร์โชว์หน่อย
ลิ้นระวังสายกีตาร์ขาดนะ
โอ้
โอ้ อ้ยกีตาร์คอยาวแท้
ผู้บ่าวขาดแคลนเอาแฟนเขาก็ได้ว่าเป็นยากันใส่บ่ได้แออัดแค่คืนผู้บ่าวขาดแคลนเอาแฟนเขาก็ได้จักว่าแฟนผู้ใดละฟอนเตอร์ฟอนเตินนะทั้งบุญแม่นทั้งแม่นแฟนเพิ่นที่จุดกับแฟนเพิ่นสบอสบอโน อาแฟนเขาทางนั้น
สาวเซเว่นขอเสียงหน่อยแล้ว
คนอยู่บ้านห่วงบ่จ้า ขอบอกไว้ก่อนนะคะ บ่ได้มายั่วยวนเยา สดสดมันขาดแคลน ก็เลยสะเล่นแฟนเขา พอได้หยอกเล่นยามเหงา ให้บอกผู้บ่าวมันขาดแคลนพอได้หยอกเล่นยามเหงา ให้บอกผู้บ่าวมันขาดแคลน โยกบนเก้าอี้ ระวังเก้าอี้หัก
ใส่ไว้ลูกสาวเจ๊
นอกจากจะจ่ายค่าเบียร์แล้ว
เต็มที่เลย
จ่ายตังค่าเก้าอี้เขาด้วย
โอ้โห มาวันนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำงานแล้วสาวเซเว่น แม่ห้างมหาเสน่ห์เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต็มที่เลยแล้วกันนะฮะ โอ้ย
ลืมใจจังมาเจอไม่ห่างจังตาหล่อนนั่นนะยั่วไว้ไม่กล้าสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์ไปกองแต่ของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมก็ไปให้น้องมาได้ไงกัน
แจ่มจันทร์นะจ้าพิมพ์ใจอะมองไหนแล้วก็ดูอวบอันถูกไฟข้างแรงแหลกลานนะไฟนะฟันพัวพันลายเดแม่ห้างมหาเสน่ห์เท่กว่าสาวๆนักเรียนม
แม่ห้างยังเจ้าจับกว่าสาวๆ
เอวมา
เฮ้ย
ยอดจันสาวไม่ห่างคนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมาธรรมดาละเกินแล้วนะโอ้ย
อรุณอลังอุตังแล้ว
และก็พอก็เป็นตะคาหากเคยหักใจไว้กับพ่อฟังได้น้องเอ่ยไอ้บางเคยไม่ห่างของไทยโซ่ เพียงมาไกลได้พูดได้คุย ว้าวสวยๆท่านชมมาถูกโอ้เลยเนาะเนื้อเย็นถึงเป็นไม่ห่างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอสบการณ์จะคงมาพอทั้งพี่นี่เนาะก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิยม
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคู่สร้างสมไม่ห่างมาสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงไม่รักที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
บ่มีปัญหา เลย
โอ้สาวไม่ห่างนางไม่ได้มีดีอีลีเดอร์สมประการหน้าเป๊ะสิ่งที่พี่ต้องการก็เคยถูก จ้า จ้าจ้า เรื่องนี้มาไล่คนก็สร้างสร้างมันบ่ฮัก
พระเจ้า
สร้างมันบ่ฮัก
พระเจ้าก็ช่วยอะไรไม่ได้
แค่น้อยน้องที่อยากลองชีวิตกับไม่ห่าง แล้ว
อีหนูเต้นมากระวังปืนลั่นอีหนูเอ้ย
ครับปืนบรรจุลูกไว้เต็มเลย
อยากแลอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างสาวตาคงเป็นหนึ่งในล้านแสดงแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
บ่มีปัญหายัง
อำเภอโอสาวแม่ห้างนางนิดามีดีอีลีดาสมบูรณ์การอาพี่ก็สิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยดึงต้องน้องไง
สุดยอด
ขอบพระคุณลีลา อันไม่ธรรมดา ของพี่แจ๊ดด้วย
อ่ะฮะ
เอาสักไปไม่เป็นเลย
เสียงมาเพื่อนเล
เดี๋ยว เมื่อก่อน
ย
อาจารย์
จ๋า
ใจเย็นๆสักครู่
ครับ
หนูกำลังจะขาดใจ
โอ้โห
ฮะ
น้องสาวแล้วเบรกให้มือกองไม่ได้ทันกระชักเลยอ่ะโอ้
ฮะ
เอียดเลย
ถามกันหน่อยแล้วกันนะฮะ
ว่า
ใครชอบน้องบัวขอเสียงหน่อยเร็ว ใครชอบพี่แจ๊ดขอเสียงหน่อยเร็ว ใครชอบผมนะฮะ โอ้ยเสียงไม่ต้องกลัวเสียงดังมาใครชอบ
โอ้ ย
นะฮะขอบพระคุณด้วยแล้วกันขอบพระคุณคุณพี่คุณน้องนะที่ชอบผลงานเพลงไหนแนะนำมันขึ้นไปได้เรื่อยๆนะฮะวันนี้กับน้องบัวเต็มที่กันเลยทีเดียวครับท่านเนาะ
ครับผม
กราบขอบ